อือฮึ
พร้อมแล้วกดได้เลยนะเพื่อน
โอเคไม่นึงนะกูลองดูอยู่ว่ากูจะเอาไหนดี
อืม
กูว่ากูเดินเร็วขึ้นดีกว่า <laughs> พร้อมหนี <laughs> ไป พร้อมครับพร้อม
กดเลย เดี๋ยวกูเอามองเพื่อนไปดีกว่ากูจะได้เห็นมึง คุณจะมองเห็นออร่าพันธมิตรเมื่ออยู่ในระยะ36 เมตร จัดไป
มาแล้ว
มาแล้วด่านเนี้ยกลมกลืนกับเรา
ทำไมคนเยอะจังอ่ะ
เดี๋ยวนะไม่มีคนอยู่กับกูเลยเหรอ
ใช่กูอยู่กัน3 คนอ่ะ
โอเคกูเห็นเพื่อนละ แต่ไม่ใช่มึง
จงไม่เห็นกู
มันเห็นเพื่อนละ มันเห็นมึงใช่ไหมน่ะ
ไม่กูตัวเดียวมึงอ่ะ
เดี๋ยวนะ ตัวอะไรวะ
ไม่ใช่กูละ
เหมือนจะเป็นเฮ้ยกูไอ้นั่นลงเยอะเลย มึงหาเครื่องปั่นเลยเพื่อนกำลังจุกอยู่
เพื่อนมาจุกตรงกูนี่ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันเอาล็อกเครื่องมาด้วยโอ้โหตายละ ขี้เกียจวิ่งหาเครื่องว่ะเสียเวลาเวลา
ไม่เห็นกูไม่เห็นกูไม่เห็นกู ปะปะระปะปะ จบแล้ว
เกมเนี้ยมึงนั่งเดียนได้ตามพุ่มอะ
พยายามแล้ว
ตัวอะไรวะ โอเคเดี๋ยวกูมาช่วย
ดีมันไม่เฝ้า
รอรอรอเอ้ยอย่าเดินหนีดิ แต่มันก็ยังมีนะ มึงไปปั่นเลยปั่นเลย
ปั่นเก่ง
ใจ ใจเย็นใจเย็น
ดูเพื่อน
เดี๋ยวมันจะวิ่งกลับมานะ ตอนเนี้ยเพื่อนเพื่อนล้มละเดี๋ยวมันแขวนเพื่อนเสร็จอะมันจะวิ่งกลับมา
โอเค
มึงไปหาที่แอบได้เลย มึงไปหาเลย
มันคืออะไรอ่ะ
มันคืออัศวินมึงห้ามออกมาให้มันเห็นนะ อยู่นิ่งๆไว้
กูแอบอยู่ในพุ่มไม้
เออนั่นแหละเออนั่นแหละแอบไว้ มึงกลับมาปั่นต่อเลยอัศวินมันไปยัง
ไม่รู้
เมื่อกี้มึงนั่งแอบในพุ่มปะในพุ่มไม้เล็กๆปะ
ใช่ใช่กู ใช่ใช่ใช่แอบพุ่มไม้เล็กๆกูอะไรอ่ะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย กูต้องมาจุกกับไอ้นี้อีก
มันเห็นกูหรอกไอ้สัตว์กูคือไอ้ดำ
มันไล่กูแล้วมันไล่กูแล้ว
ทำไมกูโดนอะไรไม่รู้อ่ะแม่งไม่ให้ปั่น แม่งมาดีแล้วมอสไอ้สัตว์มึงโดนแขวนใช่ไหมน่ะ
เซ็งเลย
กูคืออีดำกูคืออีดำไม่มีใครเห็นกูทั้งนั้น
รอ รอก่อน มันไปหาเพื่อนละ มันเฝ้าไอ้เหี้ย
เอาเฝ้าแล้ว
อ่ะมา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 วิ่งมาเลยวิ่งมาหากูเลย ตรงมาเลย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  มึงไปปั่นต่อ
ไปแล้วเพื่อน กูไปละ
เดี๋ยวกูไปฮิวเอง
ไปละไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูไปฮิวเอง เออแอบตู้ไว้
แต่ มีเสียงเป็นโนด้วยไอ้เหี้ยเอาเพื่อนโดนไล่อยู่กูออกมาแล้วไอ้สัตว์
มันโดนไล่นานนานแล้ว
เค จงไม่เห็นกู ตรงไหนวะไอ้เหี้ย เด่นเชียร์ตรงนี้
เดี๋ยวมันมาเครื่องกูแน่ เครื่องข้างบนอ่ะมึงระวังมันเห็นนะ มึงอยู่ข้างบนอ่ะ
เดี๋ยวกูโดดลงได้
มึงอย่าเพิ่งโดดมึงรอไว้ มาแล้ว
มันมาแล้วมันมาแล้วกูเห็นมันละ มันไม่เห็นกูแน่เลยเหี้ยไม่เห็นชัวร์ไอ้สัตว์
มันอยู่แถวๆกูเลย
มันอยู่กับกูแล้วไอ้สัตว์
โอเค มันไปไล่เพื่อน เดี๋ยวกูไปช่วยเพื่อนอีกคนก่อน ไม่งั้นตายห่าแน่ โอเคมีคนไปช่วยเฮ้ย ช่วยเพื่อนก่อน
มันอยู่นี่มอสไอ้สัตว์
เดี๋ยวกูฮิวเพื่อน
อยู่กูอยู่กู
กูฮิวเพื่อนก่อนกูฮิวเพื่อนก่อน ช่วยตัวเองเพื่อนตัวนั้นกูช่วยไม่ได้
ช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วยเซนเซ มึงไม่เห็นกูดิ มึงต้องทำตามบทแล้วเว้ยไอ้เหี้ยมึงผิดบทนะเนี่ย ปล่อยกูไอ้เด็กเหี้ย ไปตายเสียเธอ เลยหมดแล้วว่าตัวฉัน
เพื่อนกำลังไปช่วยยัง
<laughs> กำ
ฮัลโหลฮัลโหล
ลังมีคนไปช่วยแต่แม่งกำลังลุกมามองอยู่
โอเคได้กูได้นั่งไปอยู่ตรงนี้
มันก็เห็นมันก็มองกูอยู่นะ กูก็มองมันอยู่ ด้วยความหวังว่าที่มันจะมาช่วยกู
มันมาแล้วเพื่อนจุกอยู่
มึงห้ามมาเจอ
ดูแววแล้วตานี้เราน่าจะไม่รอดกันวะ <laughs> เอา
ตายเลยเหรอ
เรียบร้อยตายแล้ว
มันเห็นกูกูกำลังเห็นมันกูกำลังมองตาอยู่เดี๋ยวกูขอดูแลตัวเองแป๊บนึงนะเพื่อน คานมา มึงคานมา
มันมาหากูแล้วเพื่อนมึงไปช่วยเพื่อนเพื่อนอีกคนนี้ โอ้โหไอ้เหี้ยมันโกงเกินไอ้ตัวเหี้ยเนี่ย ไม่ได้ทำอะไรเลยอะ วางไม้ก็ไม่ได้ เซ็งวะ ถ้าจะโกงขนาดนี้จะมีไม้ไว้ทำไมวะ เซ็งวะ
มันเฝ้าปะ
รู้สึกว่าตัวมันโกงเกิน แล้วจะจุกยังไงอะอย่างนี้
ไปเนาะ
มันไล่กูมันไล่กู
ไล่มึงก็เฮียละ
เอาใช่เหรอ
<laughs> ไล่มึงก็เฮียละ
มันไม่ได้ไล่กูอะ
โดดดิเฮีย <laughs> กู ไม่มีวันตายกู ไม่มีวันตาย กูเนวดา
โอ้เซ็งมากเลยอะกูเซ็งมากเลย
อีเฮียปล่อยกูอีเด็กเฮีย มึงจะจับกูอย่างนี้ไม่ได้นะ
มึงด่ามันนะ
มึงจะเอากูขึ้นแท่นประหารกูไปแล้วไอ้บอสลาก่อน
ลาก่อนเพื่อนกูไม่มีฮิวตัวเองด้วย มึงทำอะไรกูอะ
เนี่ยกูไม่ได้ดูมึงอ่ะกูอยากดูมึงอ่ะ
เฮ้ย มันขึ้นมาอย่างนี้ได้เลยเหรอเดี๋ยวฮัลโหล เออมึงปล่อยกูตายเหอะไอ้เหี้ยกูไม่อยากเจอว่ะตัวอย่างเงี้ย ไอ้เหี้ยไม่ค่อยอยากเล่นเลย แล้วจะจุกยังไง
เอามึงตายแล้วเหรอออกจากเกมเฮียยังไงเนี่ย